ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อโครงโรคนิทานคำฉันท์ สิบเอ็ด ซึ่งอาจารย์ก็พูดไปถึงห้าตอนแล้วตอนนี้ตอนก็ยังอยู่ในส่วนของเส้นสุมนาอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่หกซึ่งยังอยู่ในเส้นสุมนา นะครับเราก็มาติดตาม เกี่ยวกับโครงโรคนิทานคำฉันท์ซึ่งกล่าวถึง เส้นประธานสิบแล้วก็พูดถึงเส้นสุมนาที่มีตัวยาใช้รักษาอาการที่เกี่ยวกับระบบทางเส้นสุมนานั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ครั้งนะอันนี้ก็เป็นครั้งน่าจะเป็นครั้งที่หก เอ่อโทษทีเป็นตอนที่หก นะครับอันนี้ก็พูดถึงทำแท่งนะครับเขาบอกให้ทำแท่งละลายฉันตามโรคนั้นละลายกินอันนี้ก็พูดถึงครั้งที่แล้ว กระสายแพทย์ผู้ปราชญ์นะฮะตามฉลาดตรองประคิน นะก็ให้แพทย์ผู้ที่มีความรู้เนี่ยนะก็ยักกระสาย ตามความ ฉลาดความไต่ตรองของตัวเองนะครับ หอมเย็นหรือร้อนกลิ่นหวานเปรี้ยวฝาดตามบัญชาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแพทย์ผู้นั้นจะวิเคราะห์โรคอย่างไรแล้วจะใช้น้ำกระสายออกไปทางหอมเย็นหรือร้อนหรือมีกลิ่นหรือมีเปรี้ยวมีหวานหรือฝาดอันนั้นก็ก็แล้วแต่ตามที่หมอจะเห็นสมควรนะครับ ควรแต่โรคสถานใด ดูคลึงคล้ายยักย้ายหา บังคับตามโรคาประคินกินเอาแต่หายก็คืออันนี้ก็ต้อง ก็ต้องเอ่อมีแพทย์นะครับก็ต้องตรวจวินิจฉัยแล้วก็ให้รู้สมุฏฐานโรคแล้วก็ยักย้ายน้ำกระสายยาเพื่อจะให้เกิดผลบังเกิดต่อ การรักษาโรคอย่างได้ผลมากขึ้นอันนี้ก็คือจุดเด่นของ ของหมอไทยเราซึ่งสามารถยักกระสายยาได้นั่นเอง ภาคหนึ่งพึงกำหนด อันนี้ก็จะมาพูดถึงอีก กรณีหนึ่งก็คือแก้ลิ้นหดเพื่อลมร้ายอาการลิ้นหดนั่นเอง นะครับนี้มาดูตัวยาที่แก้เกี่ยวกับลิ้นหดทำไงมั่ง ดีปลีกระเทียมหมายลูกประคำดีควายลูกสวาดอันนี้ก็ใช้ดอกดีปลีใช้กระเทียม นะครับใช้ลูกมะคำดีควายหรือประคำดีควายแล้วก็ยังมีลูกสวาดอีกนะครับ มะขามเปียกอีกลูกจันทร์พริกไทยนั้นเผ็ดร้ายกาจ นะครับมะขามเปียกนะใช้มะขามเปียก แล้วก็ ใช้ลูกจันทร์ด้วยนะครับพริกไทยซึ่งมีความเผ็ดอยู่ในตัวอยู่แล้ว เกลือคั่วรำหัดขาดใส่ถาดตำทำเป็นผงนะใช้เกลือเนี่ยนะมาคั่ว แล้วก็ใส่สักลำหัดหนึ่งนะคะหยิบเกลือสักลำหัดก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยหยิบนะหยิบ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วก็มาใส่ลงในยาใส่ถาดตำเป็นผงก็คือใส่เข้าไปในถาดแล้วก็ตำให้เป็นผง นะครับละลายน้ำผึ้งกินอ่ะก็มาเอาละลายน้ำผึ้งกินด้วย ก็จะแก้โทษแก้โทษลิ้นหายมั่นคง ลมร้ายสิ้นพิษสง นะครับอันนี้ก็จะอาการลมที่ทำให้ลิ้นหดนั้นก็จะพิษก็จะหมดสิ้น คงสุมนาวิกาหายนะครับคงสุมนาวิกาหายก็คือความที่เส้นสุมนาพิการก็จะหายเป็นปกติ สุมนากล่าวนิเทศ พอสังเกตหยุดที่บาย กล่าวกับลำดับขยายในเส้นเอ็นชื่อทารี อันนี้ก็จบเส้นสุมนานะครับจบเส้นสุมนาแล้วเดี๋ยวก็พูดถึงแค่นี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาต่อในเรื่องของเส้นการะธารีหรือธารีต่อไปสำหรับตอนนี้ขอจบแค่นี้ก่อนซึ่งเป็นเส้นสุมนาในตอนที่หก นะครับแล้วเราพบกันในเส้นการะธารีนะครับสวัสดีครับ